วันนี้วันที่อะไรช่าง
วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
อ่าอูวอครับอูวอโดยโดยโดยช่างมอส ครับช่างมอสคนนี้เป็นคนคนเดียวที่ทำรถคันนี้ทั้งหมด นะครับก็เรื่องเดิมๆคันนี้ ทำเสร็จวิ่งลองได้รอบบ้าน พร้อมส่งวันพรุ่งนี้ครับ จังหวัดพังงามารับรถ บังโคลนสีเหลืองตัวสีเขียว มีเกียร์เต่าเกียร์กระต่ายเดินหน้าถอยหลังได้แปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ธรรมดาสี่เกียร์ slow ถอยหลังสี่เกียร์ธรรมดาสี่เกียร์ slow นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่มีดิสเบรก เราจะทำเป็นดิสเบรกให้ ลูกค้าลูกค้าจ่ายตังค์เพิ่ม สี่พัน บาท ข้างหลังจะเป็นดิสเบรกนะครับ ส่วนทุกอย่างเหมือนเดิมหมดสลิงฝาท้ายของกระบะมิซูบิชิ ทุกรุ่นอ่าเราพิเศษอีกส่วนหนึ่งก็เรื่องเปิดฝาท้ายเอามอสเปิดฝาท้ายเปิดเบาะเปิดเบาะ เปิดเบาะเปิดเบาะ อ่าเปิดเบาะ เราจะทำตัวเปิดเบาะให้นะครับ คันนี้เป็นคันแรกที่ทำให้ทุกคันทำได้หมดต่อไป อ่าโอเคล็อกจบ อ้าวติดเครื่อง ระบบไฟเกียร์ระบบดิจิตอลสตาร์ทมือนะครับเครื่องยนต์ใหม่ไอ้นี้ไอ้นี่เป็นดิสเบรกล็อกเบรกหน้าครับ ก่อนล็อกเบรกหน้ารถจะไม่ไหล ครับ หนึ่งสองสามสี่อ้าวเกียร์ อ่าหนึ่งสองสาม ห้าสี่นะครับเป็นดิจิตอลระบบเกียร์ดิจิตอล อ้าวเอาลองถึง sample ดูหน่อย ถอยหลังถอยหลังธรรมดา เกียร์หนึ่งถอยหลัง โอเคถอยหลัง slow โอเคกำลังมหาศาลครับธนาศาลโอเคเดินหน้าหนึ่งธรรมดา ตำหลักแล้วไม่ต้องก้มมองแล้วนะ <laughs> อ้าวเดินหน้า slow โอเค ความเร็วไม่เกินห้าสิบครับของเกียร์สี่อ้าว วิ่งยาวหนึ่งสองสามสี่ วิ่งยาวอ้าวไปเลย วิ่งยาวแล้ววนกลับเส้นเนี้ย ไปเลยเต็มที่เลยหนึ่งสองสามสี่ สอง สาม ความเร็วก็ได้นะครับได้อยู่แต่ว่าบังคับว่าไม่เกินห้าสิบ ครับถ้าเกินห้าสิบ รถมันจะขอแค่เยอะครับสนใจติดต่ออูวอครับอูวอศูนย์เก้าหนึ่ง หนึ่งหกสองสี่สามสาม ไม่นานครับไม่นานจะมีที่ทำใหม่ เรากำลังทำที่ทำรถใหม่อยู่ที่นี่เดี๋ยวจะลงให้ดู ขอบคุณครับสวัสดีตามอูวออยู่ครับสวัสดีครับ